สวัสดีครับมาพบกับช่อง DIY Baysri นะครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนนะครับมาดู บายศรี งานเกษียณนะครับ จะทำเป็นในรูปแบบบายศรี3ชั้นนะครับโดยใช้ พานขันโตกเป็นตัว โครงหลักนะครับแล้วก็มีส่วน ห่อในส่วนของชิ้นที่เป็นโครงโฟมด้วยนะครับ จะเสริมเข้าไปใน แต่ละชั้นด้วยนะครับแต่ละพานด้วยนะครับ นี้นะครับ ในส่วนของโตก ที่เราเห็นนะครับอันนี้จะเป็นโตกขาทึบนะครับ ที่มีความสูงประมาณ50 เซนนะครับประมาณนี้แต่ฐานถึง ส่วนปากพานนะครับ แล้วก็ขนาดของพานอยู่ที่14 นิ้วนะครับปากกว้าง14 นิ้วแล้วก็ ชิ้นที่เราจะประกอบเข้ากับตัว โตกอันนี้จะเป็น โครงที่ห่อใบตองนะครับ จะมี ความกว้างอยู่ที่20 นิ้วนะครับแล้วก็ตัดเป็น ในส่วนของโฟมแปดเหลี่ยมนะครับเพราะว่า จะง่ายต่อการประกอบมาลัยเข้ากับมุมนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีในการ เสียบโฟม เสียบโครงเข้ากับตัวพานนะครับก็คือคว่ำก่อนเพื่อที่จะหาจุดกึ่งกลางนะครับ อันนี้หาจุดกึ่งกลางให้มันได้นะครับ ในส่วนของโตกอันนี้จะมีความสวยและความสูงก็ขึ้นอยู่กับขนาดของ งานที่เราอยากจะทำรูปแบบ ออกมาขนาดว่าใช้พานขนาดไหนนะครับ อันนี้ผมอยาก ให้รูปแบบงานออกมาเป็นลักษณะที่สูงสง่าแล้วก็สวยนะครับ ก็เลยเลือกใช้โตกที่มีขาสูงสักนิดนึง จากนั้นยึด ในส่วนของ โครงให้เรียบร้อยนะครับด้วยไม้นะครับ เสียบไม้ลงไปแล้วก็ในส่วนของชิ้นงาน ส่วนของชิ้นที่2นะครับอันนี้ จะเป็น ส่วนของโครงโฟมที่ตัดเป็นรูปทรงกลมนะครับแล้วก็เกลาให้มน แล้วก็ห่อด้วยใบตองเช่นกันนะครับ มีความกว้าง อยู่ที่ประมาณ 17-18 นิ้วนะครับ อันนี้ก็วางแล้วก็หมุนให้มันมีความสมดุลนะครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่าในส่วนของด้านล่างที่มันเป็นแป้นหมุนอันนั้นเขาเรียกว่า แป้นเค้กนะครับสามารถหาซื้อได้ตามร้านที่ ขายอุปกรณ์ ทำเบเกอรี่ได้นะครับ แป้นเค้กสามารถรองรับน้ำหนักได้ประมาณ หลายกิโลอยู่นะครับหลายสิบโลอยู่ แล้วก็สามารถประกอบพาน บนแป้นหมุนเค้กได้ เพราะว่า มันจะช่วยไม่ให้ขาพานของเราสึกหรอได้นะครับแล้วก็พื้น มันจะไม่ เสียหายด้วยนะครับ เพราะเรามีแป้นหมุน พานโดยเฉพาะ อันนี้ก็ใช้ ในส่วนของไม้อันใหญ่นะครับเสียบลงไป ยึดในส่วนของโครง ห่อใบตองให้แน่นนะครับ ชั้นต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของ พานขนาด ตัวพานขนาด10นิ้วนะครับแล้วก็ ในส่วนของตัวโครงที่ห่อใบตองนะครับจะมีขนาด อยู่ที่12นิ้วนะครับ ลืมบอกไปนะครับว่าความหนาของ ชิ้นโฟมที่เรานำมาตัดก็มีความหนาอยู่ที่2นิ้วนะครับ โดยปกติเราจะใช้ตัวโฟมแผ่นที่มีความหนา2นิ้วนำมาทำเป็นโครงบายศรีนะครับ เพราะว่าจะตัดง่ายแล้วก็มีความ หนาพอดีนะครับ ใน ชั้นต่อไปนะครับจะใช้พานที่มีขนาดความกว้างอยู่ที่8นิ้วนะครับแล้วก็ ในส่วนของชิ้นห่อใบตอง ชิ้นโครงที่ห่อใบตองนะครับจะมีความกว้างอยู่ที่10นิ้วนะครับ ก็ทำการยึดเข้าด้วยกัน ให้เรียบร้อยนะครับ แบบนี้ วางให้อยู่ใน จุดกึ่งกลางนะครับ แล้วก็เสียบด้วยไม้ เสียบลูกชิ้นนะครับขนาดเล็ก นอกจากในส่วนของ โครงที่มีขนาด10นิ้วนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของชั้นที่เป็น ชั้นรองกรวยนะครับ จะมีความกว้างอยู่ที่6นิ้วนะครับ แล้วก็ความหนาของชิ้น โครงจะมีความหนาที่4นิ้วนะครับ เมื่อวางโครงบายศรี ตามที่เรากำหนดไว้แล้วนะครับต่อไปก็คือเป็นการประกอบช่อบายศรีนะครับ อันนี้ช่อบายศรีในส่วนของชั้นแรกนะครับจะเป็นช่อ พญานาคนะครับจำนวนนิ้วอยู่ที่9นิ้วนะครับ ก็คำนวณมาแล้วก็มันจะเข้ากับงานที่เราทำพอดีนะครับ ช่อที่2นะครับก็คือประกอบให้อยู่ในฝั่งตรงข้ามนะครับ หรือประกอบให้อยู่ตามมุมตามโฟมแปดเหลี่ยมที่ เรา ตัดไว้ก็ได้นะครับ วิธีการทำ ตัดโฟมแปดเหลี่ยมนะครับเคยตัดไว้อยู่ในคลิป ก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถ ไปย้อนดูคลิปในช่องได้นะครับ วิธีการดูคลิปทั้งหมดในช่องนะครับก็คือ กดที่ตรง ชื่อของช่องนะครับใต้คลิปนี้นะครับ หรือสัญลักษณ์ของช่องนะครับ DIY แล้วก็เข้าไปดูในส่วนของวิดีโอทั้งหมดได้นะครับสามารถเลื่อนดูวิดีโอที่เคยประกอบงานแต่ละงานได้เลยนะครับ อันนี้ก็ประกอบในส่วนของช่อที่3นะครับจะอยู่ระหว่างช่อที่1กับช่อที่2นะครับ ต่อไปนะครับก็ประกอบในส่วนของช่อที่4นะครับ ก็คือเป็นการกำหนดมุมหลักๆให้ได้4มุมก่อนนะครับ ในกรณีที่เราใช้ช่อบายศรี ชั้นแรกทั้งหมด8ช่อนะครับ จากนั้นนะครับก็ประกอบในส่วนของช่อที่5ช่อที่6ช่อที่7ช่อที่8ลงไปสับหว่างระหว่าง4ช่อแรกนะครับ เราก็จะได้บายศรี ชั้นแรกที่มีจำนวน8ช่อแล้วนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของชั้นที่2นะครับก็จะใช้ช่อบายศรีแม่เก้านะครับอันนี้จะเป็นช่อธรรมดา ไม่ได้ใช้ช่อพญานาคนะครับเพราะว่าเราจะ คุมทรงไม่ให้พานของเราใหญ่เกินไปนะครับ จะใช้ช่อพญานาคแค่ชั้นที่1แค่ชั้นเดียวนะครับ เราจะประกอบหรือเราจะปักสับหว่างระหว่างชั้นแรกนะครับ ชั้นที่2เราก็จะใช้ ตัวบายศรี8แม่เหมือนกันนะครับ ข้อแนะนำในการทำบายศรีให้ได้ทรงนะครับ เมื่อเราจะ ทำคิดว่าเราจะทำบายศรีให้ใหญ่ขนาดไหนแล้วก็เรา ตัดในส่วนของโครงให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วเราก็คำนวณดูแม่บายศรีว่าเราจะใช้แม่บายศรี แม่อะไร จำนวนกี่ช่อนะครับตาม ขนาดของโครงที่เราตัดมานะครับ แล้วก็งานของเราก็จะลงตัว แล้วก็มีความสวยงามนะครับ ในทรงบายศรีในการประกอบทรงบายศรีนะครับ รูปทรงที่มาตรฐานก็คือทรงใบโพหรือทรงหยดน้ำนะครับ เอาง่ายๆเลยก็คือด้านล่างจะมีความกลมแล้วก็มนนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของด้านบน จะเล็กลงเรื่อยๆแล้วก็มีความสูงแล้วก็มีปลายที่แหลมนะครับ ตามรูปแบบของใบโพหรือทรงหยดน้ำนะครับ อันนี้ก็เริ่มประกอบในส่วนของช่อที่4นะครับ อันนี้ก็มาประกอบในส่วนของชั้นที่3นะครับ เมื่อเราประกอบในส่วนของชั้นที่2เสร็จแล้วนะครับ ก่อนจะประกอบก็เมื่อกี้นะครับ ช่างทีก็ประกอบในส่วนของกลวยจีบลงไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะคุมทรงใบสีของเราให้มี ดูรูปทรงให้มัน ได้ทรงก่อนนะครับ ก่อนที่จะประกอบในส่วนของชั้นที่3นะครับ ชั้นที่3เราจะใช้ช่อใบสีเป็นแม่7นะครับ แต่ว่าชั้นนี้จะใส่ทั้งหมด แค่4ช่อนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ใบสีของเรามีความแน่นเกินไปนะครับ นี้ก็มาปรับอยู่ในระดับสายตานะครับ เสียบด้วยไม้ลูกชิ้นให้เรียบร้อยนะครับ ปลายใบสีของเราก็ให้มีลักษณะที่ ตั้งตรงนะครับ ประกอบในส่วนช่อที่2เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ประกอบในส่วนของ ช่อใบสีช่อที่3นะครับ ลงไประหว่างช่อที่1กับช่อที่2นะครับ จากนั้นก็ประกอบช่อที่4นะครับ ลงไปให้เรียบร้อยนะครับ นี้โดยรวมก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการ เคลือบเงางานของเราด้วย น้ำมันมะกอกผสมน้ำนะครับ แล้วก็ฉีดลงไปใน ชิ้นงานที่เป็น งานใบตองก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะ ประดับในส่วนของดอกไม้แล้วก็มาลัยนะครับ ฉีดให้ทั่วเลยนะครับ เราสามารถใช้น้ำมันมะกอกฉีดผสมกับน้ำฉีดได้นะครับแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ไม่แนะนำนะครับ คือการใช้น้ำมันหมูหรือน้ำมันพืชนะครับ มันจะทำให้เวลาเราไปวางงานใน สถานที่จัดงานนะครับ มันจะเรียก พวกแมลงต่างๆ เข้ามาเกาะใบสีหรือมาเกาะงานของเรา มันทำให้งานของเราไม่สวยนะครับ อันนี้อย่าใช้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็มาประดับตกแต่งในส่วนของ ฐานโครงนะครับ จะใช้ลวดนะครับ ทำเป็นตัวยูนะครับแล้วก็ปัก ในส่วนของด้านล่างของช่อใบสีชั้นที่1นะครับ ปักไปทั้งหมด ทุกมุมเลยนะครับให้ได้8มุมนะครับ ในชั้นแรกนะครับก็จะใช้ เป็นการร้อยดอกรักเป็นสายนะครับหรือร้อยเฟื่องดอกรักนะครับ เข้าประกอบในส่วนของชั้นแรกก่อนนะครับ พูดง่ายคือ เป็นการร้อยโยงนั่นแหละครับ ร้อยโยงดอกรักเข้า ในส่วนของชั้นแรกนะครับ ดอกรักที่เราใช้ในส่วนของชั้นแรกนะครับ ในส่วนของในพานนี้จะใช้ ดอกรัก14ดอกนะครับเมื่อ รูดสายเชือกเสร็จแล้วก็มัดเข้ากับ ลวดให้แน่นนะครับอย่าให้หลุดนะครับ โดยวิธีการ เสริมในส่วนของดอกรักเข้าไปนะครับเราไม่ควร รูดดอกรักให้แน่นเกินไปนะครับ จะทำให้ ในส่วนของอุบะหรือระยะที่เราทำไปมันจะไม่พริ้วนะครับ จะทำให้งานของเราดูแข็งถ้าเราร้อยแน่นเกินไปนะครับ อันนี้ก็กะขนาดของเชือกนะครับแล้วก็ร้อย เราจะร้อยดอกรักใส่เข็มไว้ก่อนนะครับ อันนี้ กะ ปริมาณว่าร้อยเต็มเข็มก่อนนะครับแล้วเราค่อยมารูดใส่เชือกตอนที่ประกอบงานอีกทีหนึ่งนะครับ ใช้ดอกรัก14ดอกนะครับชั้นแรก ลักษณะการรูดก็ประมาณนี้นะครับ รูดใส่เชือกให้เรียบร้อยนะครับ ก็นำมาพาดดูว่า มีความ สูงมีความ ยาวเท่ากันไหม ขนาดดอกรักอาจจะไม่เท่ากันอาจจะเพิ่ม1ดอกหรือลด1ดอกก็แล้วแต่ ตามความเหมาะสมนะครับ จากนั้นก็มัด เข้า กับ ส่วนลวดที่เราปักไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้นะครับระหว่างที่ ช่างทีกำลังประกอบในส่วนของ ตัว โยงดอกรักอยู่นะครับหรือสายดอกรักอยู่ผมก็ไป ตัดช่วงไปประกอบช่วยประกอบในส่วนของดอกดาวเรืองนะครับ กับตัวพานแล้วก็ในส่วนของฐานกรวยก็จะไป ปักดอกบานไม่โรยให้เรียบร้อยนะครับเพื่อความเร็ว ในการทำงานนะครับ อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูหมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตัว โยงของ สาย เขาเรียกอะไรสายดอกรัก ตัวโยงในชั้นที่2นะครับจะใช้เป็น ดอกบานไม่โรยนะครับ ร้อยทั้งดอกนะครับแล้วก็ โยงลักษณะเดียวกันกับดอกรักนะครับแต่ว่าอันนี้จะใช้ ให้มัน ย้อย ตามความเหมาะสมของ ชั้น ของพานนะครับ ก็ห่างจากดอกรักประมาณพอสมควรนะครับในที่นี้จะใช้ดอกบานไม่โรย เส้นหนึ่งก็ใช้อยู่ที่18ดอกนะครับอันนี้ก็ ปรับตามความเหมาะสมได้นะครับ ตามความชอบว่าเพื่อนๆจะใช้ ความยาวของเส้นเท่าไหร่ เมื่อเราร้อยดอกบานไม่โรยใส่เชือกแล้วก็ วัดดูขนาดได้ตามความเหมาะสมนะครับ ว่าขนาดความยาวเท่ากันหรือเปล่าอาจจะเพิ่มดอก บานไม่โรยหรือลดขนาดจำนวนดอกบานไม่โรยก็ได้นะครับ เพราะว่าดอกบานไม่โรยก็อาจจะ มีขนาดดอกไม่เท่ากัน เพิ่มหรือลดได้ ตามความเหมาะสมนะครับ ให้แต่ละฝั่งมีขนาดเท่ากันนะครับ ดอกบานไม่โรยที่ใช้อันนี้จะเป็นดอก สีชมพูนะครับ ดอกสีชมพูจะมีลักษณะที่สวยแล้วก็สามารถนำมาใช้ได้แทบทุกงานนะครับ ข้อมูลการติดต่อ ต่างๆนะครับก็สามารถติดต่อได้จาก ข้อมูลที่ทิ้งไว้ในคำอธิบายด้านล่างคลิปได้นะคะ ในส่วนของ การโยงดอกรักกับดอกบานไม่โรยเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ ระหว่างจุด กึ่งกลางนะครับ ก็จะเป็นการประดับด้วย อุบะ ทรงเครื่องนะครับ โดยใช้ดอกบานไม่โรยร้อยเหมือนกันนะครับ มัดเข้าแต่ละมุมเลยนะครับ
อันนั้นผ้าใช่ไหมนั่น
เมื่อมัดอุบะเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปคือการประกอบในส่วนของมาลัยซีกดอกรักนะครับ เข้ากับในแต่ละด้านนะครับ จากนั้นก็ ปักด้วยดอกทัดหูนะครับ ดอกทัดหูทำด้วยดอกรักนะครับ แล้วก็จะมีดอกบานไม่โรยเสียบเข้าไปในตรงกลางนะครับ ลักษณะนี้ดอกบานไม่โรยดอกทัดหูนี้จะเสียบหลังสุดนะครับ หลังจากการประกอบมาลัยและอุบะนะครับ ในส่วนของด้านบนนะครับ ยอดใบสีก็จะเป็นการเสียบ ยอดตุ้มเล็กนะครับ ยอดใบสีใช้ดอกบานไม่โรยกับดอกรักนะครับ แล้วก็มีเปลือกดอกรักด้วยนะครับ ประกอบ แล้วก็ในส่วนของกรวยนะครับ จะใช้ มาลัยดอกรัก คาดเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นมาลัยซีกดอกรักยกตานะครับ ตรงกลางก็จะ เป็นดอกบานไม่โรยเช่นเดียวกันนะครับ งานนี้จะใช้เป็นดอกบานไม่โรยสีชมพูนะครับ เพื่อที่จะให้เข้าเซต กับงาน ที่เราทำนะครับ แล้วก็จะประกอบด้วยมาลัยซีกดอกรักที่เป็นลายเกลียวนะครับ แล้วก็มาลัยซีกดอกรักล้วนนะครับ ในส่วนของยอดนะครับ เราก็จะใช้มาลัยตุ้มดอกพุดนะครับ เสียบเข้าด้านบนสุดนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ แล้วงานของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพานบายศรี3ชั้นนะครับ ชั้นล่างก็จะเป็นช่อบายศรีช่อพญานาคนะครับ แล้วก็ ชั้นที่2กับชั้นที่3เป็นช่อบายศรีช่อธรรมดานะครับ แล้วก็ประกอบด้วยงานมาลัยซีกดอกรัก แล้วก็อุบะบานไม่โรยสีชมพูนะครับ นี่ก็งานเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมในช่อง DIY Baysri นะครับ ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อให้แจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ช่างเป้กับช่างทิทำให้ดูนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ